Hello. Good morning, Joy.
Hi.
Where you going?
สิไปเก็บปูเก็บกุ้ง หาหอยหาปู
รถเหยียบเด้ สบายดีตอนเช้า มันนี่แดงใจวายถึกใจน่าล่อน ตายกายไปใส่กับหมากะเฮา งามหลาย งามหลายหมาจนเฮาคันหมาบ่เฮานี่บ่งาม ไปใส่
ฮัลโหลสบายดี สิไปเก็บหอย
เก็บหอย
เออ
แล้วแยกกันแล้วไปเอาคนละแยกกัน โอ้แม่เจ้าเอ้ย ออกบ้านบ่ถึกเวลา แบบนี้สิมีป่าให้จับอยู่ว่ะ
สั่นสิมาเก็บป่าบ่มีป่าจักโตสั่น
แห้ง แห้ง
ฮะ
มีแต่ข้าว มีแต่ข้าวเด้อ ข้าวที่ว่าบ่ได้เข้าท้อง มันยังอยู่ทุ่งอยู่ กุ้งก็บ่มีจักโต หิวแล้วเจ้า บ่ได้กินแล้ว เจ้าอย่าหวัง มาออกบ้านบ่ถึงเวลา มีแต่ข้าว ของกินบ่มีเลย Hello. Good morning, Joy.
Hi.
Where you going?
สิไปเก็บปูเก็บกุ้ง หาหอยหาปู
รถเหยียบเด้ สบายดีตอนเช้า มันนี่แดงใจวายถึกใจน่าล่อน ตายกายไปใส่กับหมากะเฮา งามหลาย งามหลายหมาจนเฮาคันหมาบ่เฮานี่บ่งาม ไปใส่
ฮัลโหลสบายดี สิไปเก็บหอย
เก็บหอย
เออ
ฮัลโหล
โอ้ยฝนก็สิตกเนาะ
เธอมากับฝน สวยตอนที่เธอตากฝน
สาวแหล่บ้านนะ
ตัวเปียกฝน เธอก็ยังสวยดี ออกมาแม่
โอ้ย
อุ้ย สิไปทงนาย่านเปียกเด้อพี่น้องเอ้ย
สิไปทงนาสิไปเก็บหอย สาวแหล่บ้านนานะนี่
ไปใส่
สบายดี ไปเก็บหอยข่อยน่ะ
เจ้าเก็บหอยข่อยจับป่าได้
เออ สั่นสิไปจับปลาของไปจับปลา
อ่าตอนนี้มัน
โอ้ ไปเก็บหอยข่อยน่ะ
เอออ่าเต็มกระตาเด้อเจ้า
เอ้ยเอาเอ้ยเอาหอยน้องเอา
เออ มื้อนี้ ไปหากิน ไปหากินตามทุ่งนาอู้ข้าวเหลืองฮ่ำๆเจ้าก็เหลืองคือธงข้าวเด้อปะเจ้า
สีเดียวกันเลยค่ะ
เออ
ว้า
สาวจ้อย โอ้ข้าวกำลังงามเนาะ
ห่วงเข่า
ข้าวอเมริกา เฮ็ดป้อมๆสั้นๆ
ซีมึงดู
อืมกินให้หมด
หวาน
มันยังก็อยู่
แข็ง
หวานแล้วหน้าคือยื้อๆ
แข็ง
บ้านเจ้าเก็บป่าได้หรือเปล่า
บ่ ฮะ ได้ปลาจักโตเขามาเก็บปลา
นี่มาเบิ่งไหม
ฮะ
มาเบิ่งไหม
ไข่เบิ่งดู
เปิดห้องก็บ่เป็น บัดนี้ก็แจกเข้าไปในแล้ว
ฮะ
ก็แจกเข้าอยู่ในแล้วเปิด
เอากุญแจไว้ไหน
เปิดบ่ได้บัดนี้เฮ็ดจั่งใด Oh my god
คนคนสิมาเกี่ยวข้าวเด้โอ้
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ยเก็บหอยก็บ่ได้จักโต มึงดูดิกระตามาเก็บหอยก็บ่ได้หอย วันนี้ไปสิไปเอาป่าผัดน้ำแห้งหมด
นี่ กระแจเอาบ่ได้ ต้องไปเอาผ้างานละ
เสื้อผ้างัดเอาเออเอาจะต้องผ้างัดผ้างัดผ้างัด
นี่
เอางัดผ้างัดผ้างัดผ้างัด
แจ ได้ได้กระแจรถป้อนเข้าไปแล้ว
เออ
ออกบ่ได้บัดนี้คันได้ปลาก็บ่ได้กินดอก
เป็นหยัง
เอาเปิดห้องบ่ได้ ท่านก็ปิ้งทั้งห้องนี่เลย อาเว้าแล้วก็เจอกัน
เออ
ไปละมื้อนี้อารมณ์บ่จ่อยละ
ไปเจอตก
กระแจออกบ่ได้
บ่ใช่มันก้อนสารพัด
โอ้เจ้าน่ะวิดีโอ นะข่อยสิถ่ายเจ้าเฮ็ดสารวัตรเนาะ
บ่ข่อยเฮ็ดบ่เป็น ได้มือ
เจ้าอย่าบังกล้องข่อย อย่าบัง
อืม
เอออย่าไปเบิ่ง
เอาเอา
หน้าทางหลังนะ
เกิบไป เอ๊ะเอ๊ะหมดแล้ว <laughs> Good job ฝัน
หน้าดำ
แล้วระหว่างเกี่ยวข้าวแล้วละ
อืม หาเปิดเลยนะ อ่ะเปิด ฟ้อนให้ค่อยเลย อาจารย์ฟ้อน ถอยหลังถอยหลัง
สารวันถอยหลังสารวันเอ้ย ถอยหลังถอยหน้า ไป
เราเข้า
เขาคือบ่เอากล้อง